ถ่ายภาพปุ่ม
อ่านักเรียนที่เป็นตัวแทนเชิญธงชาติ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
วันนี้ห้องปออะไรลูก อ่าหกทับสองส่งตัวแทนไป เร็วลูก
ไวเลยค่ะไว
อ่ะพี่มานำ
บันทึกวิดีโอ ถ่ายภาพปุ่ม
ร้องเพลงชาติเชิญด้านหน้าค่ะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ได้ไหม อ่ะติดเข็มหมุดให้มันเออตรงๆออกไป อ่ะทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว แถวแถวแถว แถวแถวแถว อุ๊บ ใครไม่อุ๊บปหนึ่งไม่อุ๊บใช่ไหมคะรูดซิปปาก อ่ะ วันนี้วันของพวกหนูนะคะต้องทำตัวให้น่ารักผู้ปกครองมาเยอะ เดี๋ยวอายเขา เข้าใจไหมคะ เออวันนี้ต้องทำตัวให้น่ารักที่สุด นะ ต้องไม่ดื้อ
เอ๊ะเสาธงมันอยู่บนเวที
รูดซิปปากมีเสียงคุยได้ไง อุ๊บเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว
ตามระเบียบพัก
อุ้ยโกหก สุดยอดตามระเบียบ
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวเคารพธงชาติแถวตรง
โอ้โห
ประเทศไทย เป็นประชารัฐ ไทยไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยให้รวมมา รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะมีให้ไทยทุกที สละ เลือดพกอยากเป็นชาวไทย เพื่อ ประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย พนมมือขึ้น นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ กราบ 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 อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ตรัสเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามาสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ
นักเรียนทั้งหมดสงบนิ่งค่ะ
ฮัลโหล อ่านักเรียนคะ ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว ทั้งหมดกลับหลัง หัน อ่า หันกลับไปดูเวทีของเราซิวันนี้สวยอลังการไหมคะ อ่าเวทีนี้แหละปีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปโชว์ความสามารถกันเอาให้เต็มที่เลยนะ เออเวทีนี้จัดมาเพื่อหนูโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นเวทีที่แสดงออกถึงความสามารถของเรานะคะทุกคนในวันนี้นะคะ อ่ะคุณครูถามก่อนคำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคำขวัญของเรามีคำขวัญว่า
นั่นไงคุณครูอยู่นู่น
โอ้โหรถไฟคนละขบวนกันเลยมาคนละชึกคนละชักกันเลยนะอ่ะอยากฟังเสียงนักเรียนนะคะพร้อมกัน ชัดๆอีกสักหนึ่งครั้งคำขวัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันเด็กแห่งชาติปีนี้คือ
บันทึกวิดีโอปุ่มถ่ายภาพปุ่ม บันทึกวิไม่มีป้ายกำกับ ศูนย์ไม่
เยี่ยมมากเดี๋ยวเราจะมาแกะช่วยกันแกะความหมายกัน
บันทึกวิดีโอปุ่ม ถ่ายภาพปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อ
มองโลกกว้างมองยังไง
บันทึกวิดีโอถ่ายภาพ
มองโลกยังไงให้มันกว้าง
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่ะช่วยกันตอบหน่อยสิ มองโลกกว้าง มองให้เป็นสามร้อยหกสิบองศานะคะอ่ะคิดอย่างสร้างสรรค์คิดอย่างไรให้เรียกได้ว่าอย่างสร้างสรรค์ คิดยังไงเอ่ย คิดดีหรือคิดไม่ดี อ่าต้องคิดดีแล้วก็มีการคิดที่ทำไมคะ อะไรนะคะ อ่ามีความแปลกนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ฉีกแหวกแนวนะคะแต่ต้องอยู่ใน ในความถูกต้องนะคะเคารพความแตกต่าง การเคารพความแตกต่างเป็นอย่างไร ใครตอบได้บ้าง เคารพความแตกต่างแต่ละคน มีความแตกต่างระหว่างบุคคลไหมลูก มีนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถวัยนะคะทัศนคตินะคะอะไรต่างๆทุกสิ่ง everything jingle bell นะคะเราต้องมีการเคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะอ่ะร่วมกันสร้างประชาธิปไตยร่วมกันสร้างประชาธิปไตยร่วมยังไง ร่วมยังไง ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย อะไรเอ่ยพี่โตโต ไม่ตอบเลย อะไรนะคะ ตายแล้วนักเรียนบอกความหมายไม่ได้จบเลยนะคะ อ่ะอีกรอบหนึ่งคำขวัญวันเด็กแห่งชาตินะคะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ พร้อมกันค่ะ อ่าเก่งมากนะคะตอนนี้นะคะ ด้วยบรรยากาศนะคะเราจะเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ยนะคะเจ็ดโมงเนี่ยยังไม่สว่างเลยใช่ไหมคะซึ่งผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยนะคะได้มีการเตรียมวันนี้นะคะเตรียมเสบียงเตรียมอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มขนมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกือบประมาณเกือบห้าสิบร้านนะคะในปีนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมปันน้ำใจนะคะ อาหารนะคะรวมถึงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มอบให้กับทางโรงเรียนของเรานะคะและในวันนี้พลาดไม่ได้ นั่นก็คือ ชุดการแสดงของเราที่มีอยู่ด้วยกันตั้งแต่น้องอนุบาลน้องอนุบาลเนี่ยนะคะอนุบาลสองเนี่ยแยกออกเป็นสองชุดด้วยนะคะเนื่องจากว่าบุคลากรมันเยอะก็เลยเต้นออกเป็นสองชุดเนาะอ่าเดี๋ยวเรานะฟังสัญญาณคุณครูจะเรียกมารวมกันนะคะจะให้เวลากิน นะคะให้เวลากินนะคะชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะเรียกรวมกันนะคะมาแสดงกันตรงหน้าเวทีแห่งนี้นะคะแต่ในช่วงนี้เนี่ยด้วยบรรยากาศนะคะผู้ปกครองก็ยังมาไม่มากนะคะอาอาหารอะไรต่างๆก็ยังไม่พร้อมนะคะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะนะคะให้หนูพี่โตโตฝากให้ไปต้อนรับนะคะท่านผู้ปกครองนะส่วนน้องเล็กนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทำเขตรับผิดชอบอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวฟังสัญญาณคุณครูจะกดออกแล้วก็มาเรียกรวมกันเพื่อทำพิธี เปิดนะคะกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้นะคะ ซึ่งนะคะท่านผอนะคะนำโดยท่านผอนะคะนายกัมปนาทด้วงสมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิ่นถิ่นของเรานะคะแล้วก็คณะคุณครูนะคะคณะกรรมการสถานศึกษานะคะรวมถึงท่านผู้ปกครองหน่วยงานต่างๆนะคะที่ ร่วมกันนะคะให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวทั้งหมดแถว แถว แถว แถวแถวแถว แถวแถวแถว อ๋อ เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้หนูแยกย้ายกันไปทำเขตรับผิดชอบของหนูก่อนนะคะ บนอาคารถ้าไม่จำเป็นนักเรียนไม่ต้องเดินขึ้นไปนะคะลูกนะเออห้องอะไรต่างๆไม่แอบขึ้นไปอยู่บนห้องกันนะคะให้ลงมาข้างล่างนะลูกนะคะเพราะส่วนใหญ่วันนี้เรามีกิจกรรมกันข้างล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวแยกย้ายนะคะพี่โตโตฝากพี่เอ่อพี่ป หก หกทับหนึ่งหกทับสองไปขึ้นไปด้านบนเลยค่ะลูก กลับหลังหัน
สวัสดีทุกๆคนนะครับอยู่กับช่อง
อ่า
TikTok และ YouTube Facebook นะครับผม
อ่ะทั้งหมด แยกย้ายค่ะน้องอนุบาลอยู่ตรงไหนคะครูแขก
เดี๋ยวคลิปเต็มนะครับดูใน YouTube นะครับ
กลับห้องใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคลิปสั้นๆเดี๋ยวเจอกันใน TikTok นะครับผม
เดี๋ยวจะยังไง อ่าเด็กๆเด็กๆแยกตามจุดก่อนนะคะเด็กๆยังไม่รับประทานอาหารนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะให้สัญญาณ นะคะ นะคะวันนี้ทางโรงเรียนบ้านลิ่นถิ่นของเรานะคะมีจุดจำหน่ายนะคะช่อดอกไม้นะคะราคาย่อมเยานะคะท่านผู้ปกครองนะคะเตรียมนะคะ ปัจจัยนะคะแลกไว้ได้เลยนะคะ สิบบาทยี่สิบบาทนะคะอ่าเริ่มต้นที่ยี่สิบนะคะยี่สิบสามสิบห้าสิบและก็หนึ่งร้อยนะคะเป็นช่อดอกไม้นะคะแทนอ่า แทนกำลังใจนะคะให้กับน้องๆหนูน้อยนะคะโดยเฉพาะน้องอนุบาลนะคะเตรียมควักได้เลยนะคะท่านผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นติ๊บไม่ว่าจะเป็นนะคะช่อดอกไม้นะคะราคาไม่แพงนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดนะคะเปิด ชั่วโมงนะคะของการ ขายดอกไม้นะคะให้กับท่านผู้ปกครองนะคะเราก็เริ่มจากนะคะน้องอนุบาลก่อนนะคะที่จะต้องทำการแสดงในชุดแรกนะคะ จ้ายังไม่ได้ทานนะคะลูกยังไม่ได้ทานกันนะคะเด็กๆทำเขตรับผิดชอบก่อนนะลูกนะ คุณครูยังไม่ได้ให้หนูรับประทานอาหารนะลูกเรายังไม่ได้ทำการนะคะเปิดกิจกรรมนะคะวันเด็กนะคะเด็กๆกลับเข้ามาด้านล่างก่อนนะลูกนะ เด็กๆที่ไปข้างบนนะคะลูกลงมาด้านล่างก่อน เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยนักเรียนกินนะคะ
ช่วงนี้ก็
เดี๋ยวเรารอสักครู่เพื่อให้ท่านผู้ปกครองนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีเตรียมอาหารให้กับพวกเราก่อนนะคะ เด็กๆลงมาก่อนเลยค่ะลูกยกเว้นพี่ป หก
ช่วงนี้ก็น้องๆนะครับ
น้องเล็กๆลงมาก่อนเลยลูกลงมาทั้งหมดเลยค่ะด้านล่างก่อน นะคะเราอย่าไปวุ่นวายท่านผู้ปกครองนะคะลูก
ช่วงนี้
เดี๋ยวให้ผู้ปกครองนะคะเตรียมอาหารนะคะเตรียมเสบียงให้เราก่อน
ช่วงนี้ก็นะครับ อ่า
ลงมาทั้งหมดเลย ลงมาทั้งหมดเลยค่ะลูกเด็กๆค่ะ นะคะวันนี้เราต้องไม่ดื้อนะลูกนะ ลงมาหมดเลยค่ะยกเว้นพี่ป หก ที่ช่วยนะคะอยู่ด้านบนเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้ก็นะครับ
ลงมาทั้งหมดเลยลูกลงมาทั้งหมดเลย
นักเรียนนะครับนักเรียน แล้วก็คณะครูนะครับที่คุมนะครับ น้องๆนักเรียนนะครับทำเขตนะครับ อยากให้ดูบรรยากาศสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ พักการ อัดคลิปวิดีโอนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในช่วง อี พี สองนะครับ
เด็กๆช่วยกันเก็บขยะช่วยกันทำเขตรับผิดชอบก่อนนะลูกนะช่วงนี้นะคะ เด็กๆไม่เดินเพ่นพ่านนะลูกนะคะยังไม่เดินขึ้นไปบนนั้นนะ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าเวทีนะครับหรือว่า
ลงมาหมดเลย
ข้างๆเวทีนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างๆเวทีนะครับ
ส่วนเด็กๆที่เหลือนะคะช่วยทำเขตรับผิดชอบก่อนนะขยะใบไม้อะไรต่างๆนะคะเด็กๆเก็บกวาดให้เรียบร้อยเลยลูก
วันนี้วันที่สิบสองนะครับผมวันศุกร์นะครับ
นะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
โดยประมาณนะครับวันนี้นะครับ วันเด็กแห่งชาตินะครับผมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดนะ จัดโดย
พี่ป หกนะคะทั้งสองชั้นนะคะช่วยนะคะดูแลนะคะความเรียบร้อยนะ
ณ หมู่บ้าน ลิ่นถิ่นตำบลลิ่นถิ่นนะครับผม
คอยต้อนรับท่านผู้ปกครองนะคะอยู่ด้านบนนะคะ
ณโรงเรียนลิ่นถิ่นนะครับผมโรงเรียนบ้านลิ่นถิ่นของเรานะครับ
ไปไหนซุ้มไหนนะคะเด็กๆเดินนะคะบริการท่านผู้ปกครองได้เลยนะคะ
มีพี่ๆป หก นะครับหรือว่าน้องป หก นะครับประจำการนะครับต้อนรับผู้ปกครองแล้วก็ บอกป้ายซุ้มต่างๆนะ
อ่ะขยะเก็บให้เรียบร้อยเลยลูกขยะใบไม้อะไรต่างๆเก็บให้เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักครู่นะครับแล้วผมจะพักนะครับในการอัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในช่วงพิธีเปิดเลยนะครับผม
เด็กๆลงมาข้างล่างก่อนนะคะลูก เด็กๆลงมาข้างล่างก่อน
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นะครับ
ด้านบนสนามคุณครูยังไม่ให้ขึ้นไปนะคะ
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นะครับ
อ่าลงมาเก็บขยะด้านล่างก่อนลูก
เสียง
เห็นขยะนะคะเด็กๆเก็บใส่ถุงดำให้หมดเลย
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตรงลำโพงนะครับผมจะเป็นเสียงของครูอุ้ยนะครับผม นะครับเราก็ยังไม่ผมก็ยังไม่เคยได้เจอได้คุยนะครับเสียงครูอุ้ยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ผมทำการบันทึกหรือว่าถ่ายภาพเสร็จนะครับผมจะส่งไปยัง เพจโรงเรียนบ้านลิ่นถิ่นนะครับให้เขาดูนะ สวัสดีนะครับ อัสสลามสลามุอะลัยกุมนะครับสลามุอะลัยกุม จะเห็นได้ว่ารอบๆนะครับ น้องๆนะครับ เด็กโรงเรียนเน้นถิ่นนะครับ ก็ นักเรียนก็ไม่ได้มากไม่ได้เยอะเลยนะครับ
ตรวจตรวจ อ่านักเรียนครับเอ่อนักเรียนนะตอนนี้ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ นะคุณครูปล่อยให้นักเรียนไปช่วยดูเขตก่อน นะครับเดี๋ยวถ้าใครว่าดื้อมากนะเดี๋ยวคุณครูพอเนี่ยจะดึงของขวัญของนักเรียนออก นะเดี๋ยวเวลาเพื่อนเขาจับฉลากกันเนี่ย จะให้เธอเป็นคนสุดท้ายเพราะจะให้เธอทำความสะอาดโรงเรียนก่อน นะครับเวลาคุณครูพูดแล้วไม่ฟังเนี่ยนะครับวันนี้เนาะเป็นวันเด็กนะครับ เด็กเนี่ยนะเราต้องรู้จักรับผิดชอบแล้วคุณครูเนี่ยก็เปิดหน้าที่ เด็กดีเนี่ย สิบข้อพื้นฐานให้ฟังทุกเช้าเลย นะครับพอนักเรียน เริ่มสนุกสนานก็ลืมหมดเลยครับสิบข้อ ก็ เวลาคุณครูเขาพูดอะไรเนี่ยนะครับให้นักเรียนฟังก่อน นะนักเรียนนะไม่ใช่ว่านักเรียนก็จะวิ่งไปทานรับประทานอย่างเดียวนะครับ นักเรียนได้ทานแน่นะครับวันนี้นะขอบคุณผู้ปกครอง นะครับทุกท่านนะครับนะ ที่ร่วมนะครับนะเอา นะครับขนม น้ำนะครับของหวานของคาวมาให้นักเรียนรับประทานในวันเด็กนะครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับนักเรียนในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ นะนักเรียนเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพถ้าเราอยู่เรียนลิ่นถิ่นเนี่ย แล้วก็ต้องทำตัวเป็นเด็กดีนะครับนักเรียนครับ การแสดงเราได้ได้แสดงแน่ครับนักเรียนไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวรอสักรอสักครู่นะครับรอสักครู่ก่อนนะครับตอนนี้ช่วยกันทำโรงเรียนให้สะอาดก่อนนะครับ ขอก็แจ้งนักเรียนด้วยนะครับนักเรียนยังไม่อนุญาตให้รับประทานนะครับยังไม่ไม่อนุญาตให้รับประทาน นะครับเนาะแจ้งให้นักเรียนเดี๋ยวถ้าคุณครูผอเห็นนะเดี๋ยวครูผอจะเดินไปถามเลยว่าห้องไหน ชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวคุณครูผอจะให้คุณครู นะครับแดงดึง ของนักเรียนเราออกครับ นะว่าไม่ต้องเอานะของขวัญ นะว่าดื้อนะครับว่าดื้อ นะแจ้งนักเรียนให้ทราบนะครับ
ก็ขออนุญาตหยุดการบันทึกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเจอกันใน อี พี สองนะครับ
บันทึกวิดีโอปุ่ม ตรวจพบไอคอนหยุด